คือพี่เบิร์ดภูมิใจมากนะครับที่ได้รับรางวัลนี้เพราะวันนี้เป็นรางวัลพระราชทานนะครับ คนไทยน่ารักที่สุด อยู่ต้องรักเขาก่อนและอยู่จะได้ความรักนั้นกลับมา อยู่อยากได้อะไรอยู่ต้องให้ก่อนและอยู่จะได้กลับคืนมา ถ้าอยู่ได้แค่เงิน อยู่ก็จะได้เงิน แต่ถ้าอยู่อยากได้หัวใจ อยู่ตัวอย่างให้ดูครับ
อยู่มาทุกยุคทุกสมัยนะคะสำหรับนักร้องอมตะเป็นซุปตาขวัญใจคนไทยมาอย่างยาวนานสำหรับเบิร์ด ธงไชย แมคอินไตย์ที่ล่าสุดได้คว้ารางวัลพระราชทานบันเทิงเทิดธรรมจากงานประกาศรางวัลไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด2023 โดยเจ้าตัวนะคะได้เผยความรู้สึกที่ว่าคือพี่เบิร์ดภูมิใจมากครับที่ได้รางวัลนี้เป็นรางวัลพระราชทานกว่าเราจะเดินทางมาถึงตรงนี้เราต่างรู้จักกันในทุกเรื่องงานของพี่ไม่ใช่งานที่ต้องทำคนเดียวแต่มีทีมงานทุกคนรางวัลไม่ใช่ของพี่คนเดียวแต่เป็นรางวัลของทุกคน
กว่าจะได้แทบตายรางวัลนี้
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ พี่เบิร์ด
ครับผม
ขออนุญาตถามความรู้สึกก่อนเลยค่ะกับรางวัลบันเทิงเทิดธรรม
โอ้โห
ไอ้ตกใจด้วย
คือพี่เบิร์ดภูมิใจมากนะครับที่ ได้รับรางวัลนี้เพราะวันนี้เป็นรางวัลพระราชทานนะครับ ซึ่ง เรียกว่า กว่าเราจะเดินทางกันมาไกลจนถึงวันนี้ เราต่างก็รู้จักกัน ในทุกๆเรื่องแล้วนะครับเรารู้แล้วว่าการทำงานของพี่เป็นอย่างไรและการของพี่งานของพี่มันไม่ใช่งานที่ต้องทำคนเดียวครับทีมงานของพี่ทั้งทีมเลยแล้วก็พี่ว่า รางวัลไม่ใช่ของพี่คนเดียวเป็นของพวกเราทุกคนครับ
ความที่เป็นพี่เบิร์ดแล้วก็ยืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้พี่เบิร์ด รู้สึกว่าเราเป็นแรงบันดาลใจยังไงให้กับคนบ้างครับ
พี่เบิร์ดว่าคงจะต้องมีบ้างนะเป็นแรงบันดาลใจเนี่ย แล้วก็ พอถึงทุกวันนี้เนี่ยพี่เบิร์ดคิดกับตัวเองนะครับว่า ด้วยอายุอานามเราก็16อีกครั้งแล้ว
ยังหนุ่มอยู่
ก็คิดว่า คงจะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อยากจะบอกน้องๆกับ ศิลปินอาร์ติสต์ทุกคนที่เข้ามาตรงนี้นะครับว่า คนไทยน่ารักที่สุด อยู่ต้องรักเขาก่อนและอยู่จะได้ความรักนั้นกลับมา อยู่อยากได้อะไรอยู่ต้องให้ก่อนและอยู่จะได้กลับคืนมา ถ้าอยู่ได้แค่เงิน อยู่ก็จะได้เงิน แต่ถ้าอยู่อยากได้หัวใจ ดูตัวอย่างให้ดูครับ
คำว่าหน้าม่านคุณภาพหลังม่านคุณธรรมเป็นคำที่แบบว่า จับต้องได้มากๆพี่เบิร์ดภูมิใจกับคำนี้ไหม
ว่าภูมิใจครับเพราะว่าสิ่งที่เบิร์ดอยู่เนี่ยพี่เบิร์ด อยู่ต่อหน้าผู้คนอย่างเนี้ยอยู่ต่อหน้าข่าวอยู่หน้ากล้องแล้วอีกทีนึงก็คือไม่มีใครเห็นพี่เบิร์ดเลยครับพี่เบิร์ดอยู่บ้าน อยู่หน้ากล้องเท่านั้นเอง <coughs> ทีนี้ เมื่อมี ต่อหน้า
ค่ะ
และลับหลัง ที่เราต้องมีคุณธรรมอยู่ตลอดเวลาพี่เบิร์ดว่า น่าคิดมากๆแล้วก็เป็นคำที่มีคุณค่ามากนะครับพี่เบิร์ดขอ ขอบคุณมากๆนะครับที่มีรางวัลนี้เกิดขึ้นให้กับพวกเรานะครับแล้วก็ ขอขอบคุณทีมงานของ Nine Entertain ทุกคนด้วยนะครับที่คิดค้นไม่หยุดหย่อนเลยนะครับว่า ค้นคิดสิวะค้นคิดคิดค้นได้ทั้งคู่ นะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม
การมีรางวัลการันตี มันทำให้ตัวศิลปินเองต้องคงคุณภาพไว้ยังไงบ้างอะคะ
การมีการันตีพี่เบิร์ดพูดให้ดังนะครับเพราะว่าหมูแล้วยังใส่ มาร์กอีกอะ <laughs> คำว่ารางวัลก็คือ เหมือนประกาศนียบัตรให้กับนักแสดงให้กับนักร้องให้กับอาร์ตตัว artist ว่าอยู่เก่งทางด้านนี้อยู่ดีทางด้านนี้แต่ว่านั่นก็เป็น แค่คมเดียวนะครับอีกด้านนึงก็คืออยู่ต้องทำให้ได้อย่างที่เขาหวังอย่างที่เขาตั้งใจอย่างที่เขาให้รางวัลมาครับผม
ค่ะ พี่เบิร์ดอยากจะบอกอะไรกับบุคคลที่เห็นพี่เบิร์ดยังคงเป็นไอดอลแล้วก็อยากจะเป็นแบบพี่เบิร์ดบ้างคะ
พี่เบิร์ดอยากจะบอกอะไรกับทุกคนที่ อยากจะบอกครับพี่เบิร์ดอยากจะบอกว่า ขอบอก อีกทีเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับว่า ต้องรักก่อน รักเขาก่อนแล้วเขาถึงจะรักเราครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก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 ครับ
อย่างไรก็ตามนะคะรางวัลดังกล่าวสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานรางวัลบันเทิงเทิดธรรมเพื่อเชิดชูเกียรติคนบันเทิงที่มีคุณภาพและคุณธรรมโดยมีพระราชดำรัสความว่าผู้ที่มีความภาคเพียรพยายามประกอบคุณงามความดีโดยไม่คิดหวังสิ่งตอบแทนนั้นย่อมมีผู้เล็งเห็นถึงความดีและผลงานของท่านเสมอไม่ว่าการไหนๆการประพฤติปฏิบัติชอบของท่านจะเป็นแบบอย่างอันประเสริฐที่จะน้อมนำบุคคลทั่วไปให้เชื่อถือไว้วางใจและปฏิบัติตามเท่ากับเป็นการพัฒนาทรัพยากรบุคคลของชาติให้ทวีขึ้นโดยแท้ โดยคุณสมบัติรางวัลดังกล่าวนะคะจะมอบให้แก่บุคลากรในวงการบันเทิงที่มีความประพฤติดีมีคุณธรรมและมีผลงานเป็นที่ยอมรับในสังคมอย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลามากกว่า 10 ปีเพื่อยกย่องในคุณงามความดีและเป็นแบบอย่างแก่สาธารณชนนั่นเองค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ